สินค้าตู้เซฟรุ่น ES เก้าหนึ่งหนึ่ง นี้มีฟังก์ชันตั้งรหัสหลักหรือรหัสมาสเตอร์ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดตู้ เปิดฝาแผงถ่านออก กดเลขศูนย์สองครั้งนะครับ ตามด้วยปุ่มรีเซ็ตหนึ่งครั้ง ใส่รหัสหลักที่เราต้องการเข้าไปนะครับ กดสี่เหลี่ยม ไฟดับ ทดลองการใช้รหัสหลักกันนะครับ รหัสที่ตั้งไว้ก่อนหน้าเป็นรหัสหนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ ใส่รหัสแรกที่ตั้งไว้ สินค้าเปิดตู้ได้ปกติ เดี๋ยวเรามาลองดูรหัสหลักหรือรหัสมาสเตอร์ที่ตั้งไว้นะครับ รหัสมาสเตอร์ใช้เปิดตู้ได้เช่นกันครับ
ตู้เซฟของ SURE มาพร้อมรับประกันและบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน มั่นใจคุณภาพ มั่นใจ SURE